แต่ก่อนพี่เล่นหากันนะครับ ชุดหนึ่งพี่ 2,000 3,000 ต้องมีนะครับ รุ่นนี้ครับปทุมมาศยอดนิยมสุดยอดประสบการณ์ครับ วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับ มาแบ่งปันพี่ครับในวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2568 กันนะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ สิ้นเดือนมาแบ่งปันกันด้วยครับ มาเริ่มรายการแรกวันนี้เลยนะครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จนะครับขออภัยครับพี่เป็นพระแบบเหมือนนะครับ รุ่นนี้ครับแบบเหมือนปี 39 ครับ รายการพระผงปี 39 รุ่นนี้ครับออกในนามวัดหัวเด่นนะครับ รุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับเป็นพระผงแบบเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ ปี 39 ครับเขาจะสร้างเป็นพิมพ์พระสมเด็จพิมพ์ต่างๆครับหลายพิมพ์เลยครับวันนี้ผมได้ครับเป็นพิมพ์เต็มองค์แบบนี้ครับพิมพ์แบบเหมือนหลวงพ่อกวยครับด้านหลังสิงห์นะครับ มาแบ่งปันกันด้วยครับ รุ่นเนี้ยครับปี 39 นะครับ วัดหัวเด่นนะครับ หลวงตาสมานครับศิษย์หลวงพ่อกวยครับก็ท่านนะครับได้รวบรวมมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยครับแล้วก็จัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ออกในนามวัดหัวเด่นนะครับแบ่งปันให้นะพี่นะเอาไปองค์ละ 300 บาทพอครับ ปกติจะเปิดอยู่องค์ละ 350 บาทนะครับพี่นะ จัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับ องค์เนี้ยครับ องค์ละ 300ถ้วนส่งฟรีรับประกันแท้สากลให้เลยนะครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อกวยวัดหนองแขมนะครับ ปี 61 นะครับ รุ่นเนี้ยครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้นะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวยครับท่านเป็นผู้ดำเนินการในการจัดสร้างปลุกเสกนะครับ รุ่นเนี้ยครับออกวัดหนองแขมนะครับ ด้านหลังหนุมานเชิญธงด้วยนะครับ รุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเหรียญนอกวัดนะครับ รุ่นเนี้ยครับปี 61 นะครับ พิธีดีมากนะครับเอาไปองค์ละ 200 บาทพอครับองค์เนี้ยครับเนื้อทองแดงนะครับรันเลขกำกับชัดเจนเลยนะครับ รุ่นเนี้ยครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดหนองแขมปี 61 นะครับแล้วก็เนื้ออัปปาก้านะครับลงยาเหลืองก็มีนะครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาเหลืองนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยครึ่งองค์นะครับด้านหลังหนุมานเชิญธงนะครับ มีตอกยันนะซ่อนหัวด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับ องค์นี้ครับเนื้ออัปปาก้าพิเศษด้วยครับองค์นี้ครับบล็อกขยื่นนะครับ บล็อกขยื่นด้วยครับพี่เพิ่งเห็นเลยนะครับองค์นี้ครับลงยาเหลืองนะครับ เนื้ออัปปาก้าเหรียญครึ่งองค์หลวงพ่อกวยครับ ปกติจะเปิดอยู่องค์ละ 300 บาทครับ วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้เลยครับ เอาไปองค์ละ 250 บาทพอครับ องค์เนี้ยครับ250 บาทส่งฟรีรับประกันแท้สากลให้เลยนะครับเหรียญวัดหนองแขมปี 61 นะครับ แล้วก็มาที่รายการนะครับ พระสมเด็จนะครับ รุ่นเนี้ยครับพระเจ้าห้าพระองค์นะครับของหลวงปู่พิงนะครับหลวงปู่พิงท่านนะครับ เป็นเกจิชื่อดังนะครับ วัดทรัพย์ชมพู่นะครับ หลวงปู่พิงขันติพะโลนะครับ รุ่นเนี้ยครับ รุ่นเนี้ยครับพระเจ้าพระองค์นะครับ แกะบล็อกหน้านะครับ ปี 15 หลวงพ่อเงินวัดบางคลานด้วยนะครับ รุ่นเนี้ยครับ พระเจ้าพระองค์รุ่นเนี้ยครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์นะครับ หลวงปู่พิงขันติพะโลนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ หลวงพ่อวันวัดคลองคูนแบบนี้ครับพี่ ร่วมเสกนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับฝังตะกรุดทองคำนะครับฝังตะกรุดทองคำนะพี่นะสร้างน้อยมากครับรุ่นเนี้ยครับมาพร้อมกล่องเดิมนะเอาพิเศษไปเลยพี่ปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละ 1,000 ครับราคาโปรโมชั่นนะครับเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับเอาไปองค์ละนะพี่นะ650 บาทเท่านั้นครับ650 บาทเท่านั้นครับจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับองค์เนี้ยครับเนื้อว่านดำฝังตะกรุดทองคำนะครับของหลวงปู่พิงค์นะครับปี61ครับทันตัวหลวงปู่พิงค์ท่านปลุกเสกนะครับรุ่นเนี้ยครับแล้วต่อมาเลยครับมาที่รายการธนบัตรขวัญถุงนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับรุ่นเนี้ยครับแบงค์500นะครับรุ่นเนี้ยครับธนบัตรโภคทรัพย์ขวัญถุงรุ่นแรงครูครับปี 2560นะครับรุ่นเนี้ยครับพี่แบงค์500นะครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับรุ่นเนี้ยครับเลี่ยมกรอบแบบนี้ครับพี่เลี่ยมมาก็ต้องมี100 บาทแล้วครับเอาไปครับบานละ200 บาทเท่านั้นครับแบงค์500นะครับแล้วก็แบงค์พันนะครับแบงค์พันเอาไป200 บาทเหมือนกันครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับรุ่นเนี้ยครับธนบัตรขวัญถุงหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรุ่นแรงครูครับออกในนามวัดพระบรมธาตุวรวิหารนะครับแล้วก็แบงค์ร้อยนะครับก็เอาไป100 บาทเหมือนเอาไป200 บาทเหมือนกันนะครับพี่นะขออภัยครับเลี่ยมกรอบมา100ครับเอาไป200 บาทครับแบงค์ร้อยนะครับรุ่นเนี้ยครับแล้วต่อมาเลยครับมาที่รายการตะกรุดของหลวงปู่หมุนนะครับรุ่นเนี้ยครับตะกรุดหมุนเงินหมุนทองนะครับรุ่นเนี้ยครับ รุ่นนี้ครับ2มหาบารมีนะพี่นะหลวงปู่หมุนหลวงพ่อเงินครับตะกรุดหมุนเงินนะครับรุ่นเนี้ยครับเงินหมุนนะพี่นะลายธงชาตินะครับปี58พิธีดีมากนะครับรุ่นเนี้ยครับทำบุญจากวัดนะครับในสมัยนั้นนะพี่นะดอกละ500เลยนะครับรุ่นเนี้ยครับวันนี้ผมมีราคาแบ่งปันให้ครับปกติผมจะเปิดอยู่ดอกละ350 บาทนะพี่นะดอกเนี้ยครับตะกรุดรุ่นเนี้ยครับมีตอกโค้ดนะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับตะกรุดรุ่นเนี้ยครับเอาไปดอกละนะพี่นะ250 บาทพอครับจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับเหลือดอกสุดท้ายนะพี่นะดอกละ250 บาทเท่านั้นนะครับดอกเนี้ยครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับพระชัยวัฒน์นะครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันครับรุ่นเนี่ยครับพระชัยวัฒน์ปี55วัดสุทัศน์นะครับเนื้อนวโลหะนะพี่นะ เททองโบราณผิวไฟนะครับรุ่นเนี้ยครับ สวยเลยพี่รุ่นเนี้ยครับทำบุญจากวัดนะพี่นะในสมัยนั้นนะครับองค์ละ600 บาทนะครับรุ่นเนี้ยครับพระชัยวัฒน์ปี55นะครับที่ระลึกสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ155 ปีนะครับรุ่นเนี้ยครับพิธีปลุกเสกดีมากครับเททองโบราณในวันที่27นะครับปี55แบบเนี้ยพี่27มิถุนายน27นะพี่นะมีนาคมนะครับแล้วก็พิธีจักรพรรดิอีก1วาระครับที่วัดสุทัศน์แบบนี้ครับพี่ในวันที่6นะครับกรกฎาคมนะครับปี 2555 นะครับรุ่นนี้ครับพิธีดีมากนะครับพระชัยวัฒน์นะพี่นะเนื้อนวะผิวไฟแบบนี้ครับผิวเขาจะเป็นแบบนี้พี่ลมตาลเป็นปกตินะครับผิวเขาจะแบบทำเป็นนะครับสไตล์โบราณนะครับรุ่นนี้ครับ มวลสารเยอะมากนะครับแล้วก็มีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับ มีรันเลขกำกับชัดเจนนะพี่นะต่อโค้ดชัดเจนใต้ก้นนะครับ เอาไปองค์ละ350 บาทเท่านั้นครับองค์นี้ครับ เอาไปองค์ละ350 บาทนะครับพระชัยวัฒน์ปี55วัดสุทัศน์นะครับวาระพิธีดีมากนะครับรุ่นนี้ครับต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับมหาอำนาจนะครับรุ่นนี้ครับเป็นของหลวงปู่อิ่มนะครับวัดทุ่งนาใหม่นะครับรุ่นนี้ครับปี67นะครับเหรียญไข่นะครับหลังราหูครับ หลังราหูอมจันทร์ก็เกี่ยวกับทางด้านโชคลาภแบบนี้พี่หนุนดวงชะตาค้ำดวงครับรุ่นนี้ครับมหาอำนาจนะครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับ องค์นี้ครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อชนวนนะครับเนื้อชนวนหน้ากากอัปปากาซาตินครับจีวรเหลืองนะครับรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับองค์นี้เลข55ครับเลขสวยเลยพี่เอาไปองค์ละ250 บาทเท่านั้นครับเหรียญหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ปี67รุ่นมหาอำนาจนะครับรุ่นนี้ครับน่าบูชาเลยครับสำหรับรายการรุ่นมหาอำนาจผมจะเหลือ2เหรียญนะครับจะมีเลข55แบบนี้ครับพี่แล้วก็เลข99นะครับเลข99ครับจะเป็นเนื้อนะพี่นะ เนื้อทองแดงครับเลข99จะเป็นเนื้อทองแดงครับเหรียญนี้ครับหลังราหูอมจันทร์นะครับเลขสวยครับเลข99ครับเลขมงคลเลยนะครับพี่นะองค์นี้ครับหน้ากากจะเป็นหน้ากากทองทิพย์แบบนี้ครับพี่แล้วก็จะมีนะครับฝังเพชรแบบนี้พี่เพชรสวิปแบบนี้ครับเป็นลายธงชาติครับแดงขาวน้ำเงินขาวแดงแบบนี้ครับ บริเวณสังคติของหลวงปู่อิ่มนะครับรายการนี้ครับเอาไปเหรียญละ250 บาทเหมือนกันนะครับรุ่นมหาอำนาจนะครับของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับพี่นารุ่นนี้ครับนาเก็บเลยนะครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับมาที่รายการพระปทุมมาศครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นแบ่งปันพิเศษให้นะครับรุ่นนี้ครับพระปทุมมาศรุ่นนี้ครับเป็นของนะพี่นะ พระอุปชานามครับหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่นะครับรุ่นนี้ครับ หลวงปู่นามท่านครับเป็นเกจิสายหลวงพ่อสวัยนะครับวัดบ้านกลางแบบนี้พี่ รุ่นนี้ครับสายบ้านกลางครับเรียกง่ายๆนะครับหลวงพ่อนะครับหลวงปู่นามท่านนะครับรุ่นเนี้ยครับพระปทุมมาศนะครับ พระปทุมมาศนะครับหลวงปู่นามนะครับรุ่นเนี้ยครับเนื้อผงนะครับองค์นี้เป็นผงพุทธคุณนะครับฝังตะกรุดเงินทองนาคนะครับมีเกศาหลวงปู่นามเยอะมากครับชุดเนี้ยครับแต่ก่อนพี่เล่นหากันนะครับชุดหนึ่งพี่ 2,000 3,000 ต้องมีนะครับรุ่นเนี้ยครับปทุมมาศยอดนิยมสุดยอดประสบการณ์ครับแล้วก็เนื้อต่อมาครับเนื้อกะไหลทองแล้วก็เนื้อนวะโลหะหน้ากากทองทิพย์แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับด้านหลังสักครู่นะครับ เนื้อผงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับมวลสารเก่าเยอะมากครับขุนแผนบ้านกลางมวลสารต่างๆแบบนี้ครับผสมลงไปด้วยนะครับรุ่นนี้ครับ พระปทุมมาศหลวงปู่นามครับองค์นี้มีจีวรครับทันตัวหลวงปู่นามท่านปลุกเสกนะครับเนื้อสีขาวนะครับแล้วก็เนื้อกระไหลทองนะพี่นะเดี๋ยวสักครู่นะครับ เนื้อกระไหลทองนะพี่นะ เดี๋ยวผมส่องด้านหน้าให้ชมแล้วกันนะครับด้านหลังยันเหมือนกันนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับแล้วก็เนื้อนวโลหะหน้ากากทองทิพย์แบบนี้ครับพี่สวยเลยครับ ชุดนี้ครับปกติผมจะเปิดอยู่ชุดละ 1,300 ครับวันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยครับเอาไปชุดละนะพี่นะ เอาไปชุดละ999 บาทพอครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับตกราคาวัดเลยนะพี่นะถ้าเกิดแยกพี่องค์ละ500นะครับก็ได้นะพี่นะชุดนี้ครับเอาไปชุดละ999 บาทพอครับปทุมมาศของหลวงปู่นามยอดนิยมนะครับชุดนี้ครับจะมีเนื้อนวะ1องค์นะครับเนื้อกระไหลทอง1องค์ครับแล้วก็เนื้อผงพุทธคุณอีก1องค์นะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับ999 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับตะกรุดไม้แย่ๆนะครับรุ่นนี้ครับตะกรุดไม้แย่ๆรุ่นนี้ครับเป็นของหลวงพ่อนงนะครับวัดทุ่งน้อยนะครับโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับหลวงพ่อนงท่านนะครับเป็นเกจิสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รุ่นนี้ครับตะกรุดรุ่นเนี้ยนะพี่นะหลวงพ่อนงท่านนะครับจานอักขระภาษาขอมนะครับอย่างเข้มขลังนะครับรุ่นเนี้ยครับไม้แย่ๆครับหรือว่าไม้ว่านนะครับเป็นไม้มงคลครับพี่เด่นทางด้านโชคลาภนะครับ เสริมเสน่ห์แบบเนี้ยพี่สวยเลยครับมีฝังตะกรุดด้านในอีกนะครับรุ่นเนี้ยครับเอาไปดอกละ200 บาทพอครับดอกเนี้ยครับ ดอกละ200 บาทเท่านั้นครับไม้แย่ๆของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการล็อกเก็ตนะครับรุ่นเนี่ยครับเป็นล็อกเก็ตอาจารย์ลอยโพเงินนะครับไหว้ครูปี 2568 นะครับหลังยันนะซ่อนหัวครับรุ่นเนี้ยครับของหลวงพี่มหาวัดเหนือนะครับ หลวงพี่มหาวัดเหนือครับเกจิชื่อดังจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รุ่นเนี้ยครับล็อกเก็ตอาจารย์ลอยโพเงินก็เด่นทางด้านนะครับโชคลาภนะพี่นะคุ้มครองคุ้มกันภัยแบบนี้ครับได้นะครับรุ่นนี้ครับ ปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละ350ครับวันนี้ผมเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับเหลือ3องค์สุดท้ายครับพี่ใครไวใครได้นะครับเอาไปองค์ละ250 บาทพอครับ เอาไปองค์ละ250 บาทพอครับแบ่งปันให้เลยนะครับล็อกเก็ตอาจารย์ลอยไหว้ครูนะครับปี 2568 วัดเหนือนะครับ ขุนแผนนะพี่นะรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับขุนแผนรุ่นเนี้ยครับพิเศษเลยครับด้านหลังฝังตะกรุดทองคำนะครับด้านหลังฝังตะกรุดทองคำตะกรุดเงินด้วยครับรุ่นเนี้ยครับผมแยกมาจากชุดกรรมการกล่องใหญ่ชุดนี้ครับพี่ขุนแผนผงพายกุมารนะครับรุ่นขุมทรัพย์เศรษฐีวัดบึงกอกจังหวัดพิจิตรนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนปี 59นะครับรุ่นเนี้ยครับผงพายกุมารต่างๆเยอะมากครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงนะพี่นะผงขาวแบบเนี้ยพี่ ฝังตะกรุดทองคำนะครับฝังตะกรุดทองคำพอกผงทองแบบนี้พี่ผงพายกุมารนะครับองค์ที่1ครับองค์เนี้ยครับ องค์ที่1จะเป็นเนื้อขาวแบบนี้ครับเนื้อขาวเอาไปองค์ละ250 บาทพอครับแล้วก็เนื้อดำนะครับเนื้อดำแบบนี้พี่ผงใบลานฝังตะกรุดทองคำครับถ้าเกิดเป็นรายการเนื้อดำพี่ตะกรุดจะเห็นได้ชัดเลยครับแบบนี้ครับตะกรุดทองคำตะกรุดเงินนะเอาไป250 บาทเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับ ต่อมาเลยครับจะเป็นเนื้อนะพี่นะเนื้อสีนะครับสีเหลืองแบบนี้พี่ เนื้อสีเหลืองนะครับฝังตะกรุดทองคำตะกรุดเงินชัดเจนนะเอาไป250 บาทเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรปี59นะครับออกในนามวัดบึงกอกนะครับแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการครับ มาที่รายการเศียรพ่อแก่บูชาครูปี62นะครับรุ่นนี้ครับ เศียรพ่อแก่รุ่น2นะครับรุ่นแรกครับพี่ออกปี2557นะครับ ออกปีขออภัยนี้ออกปี59นะครับรุ่นนี้ออกปี62เป็นรุ่น2นะครับ รุ่นนี้ครับเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าครับ ลงยาครับลงยาส้มด้วยครับองค์นี้ครับพ่อแก่ฤาษีบรมครูครับเศียรพ่อแก่หลวงพ่อวันวัดคลองคูนปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับสวยเลยพี่รันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับรุ่นนี้ครับเอาไปองค์ละนะพี่นะ350 บาทพอครับองค์นี้ครับจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับพ่อแก่ฤาษีบรมครูหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับมีกล่องเดิมครบหน้าเก็บเลยนะครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับของหลวงพ่อวันครับรุ่นบันดาลทรัพย์รวยสุขทุกทิศนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงพ่อวันรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยครับเป็นเหรียญหล่อครับงานพุทธศิลป์นะครับเหรียญหล่อแบบนี้พี่งานพุทธศิลป์นะครับด้านหลังนะครับหลังยักษ์แบบนี้พี่สวยเลยนะครับ หลังพญายักษ์นะครับ บันดาลทรัพย์รวยสุขทุกทิศนะครับหลวงพ่อวันนะองค์นี้เป็นหล่อทองแดงครับหน้ากากนะพี่นะทองเหลืองแบบนี้ครับเอาไปเหรียญละ150 บาทนะครับเหรียญนี้ครับเหรียญละ150 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เนื้อทองเหลืองธรรมดาก็มีนะครับเอาไป150 บาทเหมือนกันนะครับทองเหลืองธรรมดาเอาไป150 บาทเหมือนกันนะครับเหรียญบันดาลทรัพย์รวยสุขทุกทิศของหลวงพ่อวันนะครับรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยครับแล้วก็พิเศษครับท่านใดไวท่านใดได้แล้วกันนะองค์นี้เป็นหน้ากากเงินนะครับเหรียญบันดาลทรัพย์รวยสุขทุกทิศนะองค์นี้ครับเป็นเนื้อทองบอลนะครับเนื้อทองบอลหน้ากากเงินบริสุทธิ์แท้นะครับเอาไป150 บาทเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับ150 บาทเหมือนกันนะครับเหรียญบันดาลทรัพย์รวยสุขทุกทิศหลวงพ่อวันองค์นี้พิเศษด้วยพี่เลขครับ องค์นี้ครับรันเลข18นะพี่นะ รันเลข18ด้วยครับเลขสวยเลยครับเอาไปองค์ละ150บาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการพระขันนะครับรุ่นนี้ครับเป็นพระขันเนื้อทองเหลืองของหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปี62นะครับ พระขันก็เด่นทางด้านนะครับ คุ้มครองแบบนี้พี่คุ้มภัยแบบนี้พี่นะป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับ พระขันแบบนี้ครับมีนะพี่นะอักขระยันนะครับสำเภาทองของหลวงพ่อวันชัดเจนนะครับ รุ่นนี้ครับเนื้อทองเหลืองปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละ200นะท่านใดไว้ท่านใดได้แล้วกันนะราคาแบ่งปันเฉพาะคลิปนี้ครับเอาไปองค์ละนะพี่นะ150บาทเท่านั้นครับ องค์ละ150บาทเท่านั้นครับจัดโปรโมชั่นแบ่งปันให้เลยครับรุ่นนี้ครับ150บาทครับพระขันของหลวงพ่อวันแบบนี้พี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ พระขันทองเหลืองนะพี่นะสวยเลยครับรุ่นนี้ครับป้องกันภัยดีนักแลนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะครับรุ่นนี้ครับองค์นี้เป็นเหรียญเม็ดแตงยอดขุนพลปี 2559 นะครับของหลวงพ่อสุพจน์นะพี่นะบล็อกวงเดือนนะครับรุ่นนี้ครับ บล็อกวงเดือนด้วยนะครับองค์นี้ครับสวยเลยพี่เม็ดแตงนะครับสายเหนียวนะพี่นะเมืองนครสวรรค์นะครับปี59บล็อกวงเดือนแบบนี้ครับสวยๆเลยครับแท้ดูง่ายนะเอาไปเหรียญละ150บาทพอครับเหรียญเนี้ยครับเม็ดแตงหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ต่อมาเลยครับเหรียญนะครับกงจักรรุ่น2ของหลวงพ่อวันปี56นะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญกงจักรเนื้อทองแดงหน้าทองทิพย์ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนด้านหลังยันกระบองไขว้นะครับรันเลข707ด้วยครับองค์นี้ครับ707นะพี่นะขออภัยครับ ขออภัยนะพี่นะ717นะรุ่นเนี้ยครับ717นะเลขสวยพี่เพิ่งเห็นเลยครับ เลข717ด้วยพี่เลขสวยครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญกงจักรนะครับพี่นะย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญทันตัวครับแต่เป็นเหรียญรุ่น2นะรุ่นเนี้ยครับเอาไปเหรียญละ150บาทพอครับเหรียญกงจักรของหลวงพ่อวันนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับพระปิดตาครับ รุ่นเนี้ยครับปิดตายันยุ่งนะครับรวยพันล้านนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับรุ่นเนี้ยครับย้อนยุคนะครับ พระปิดตาหลวงปู่หมุนนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับน่าเก็บเลยนะครับเป็นปิดตาหล่อโบราณด้วยนะครับรุ่นเนี้ยครับรันเลขกำกับชัดเจนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะเอาไปองค์ละ150บาทพอครับองค์เนี้ยครับพระปิดตาหลวงปู่หมุนนะพี่นะ แล้วก็เสือเหลือ1ตัวนี่ครับเสือหล่อหลวงปู่หมุนนะครับแบบนี้ครับพยัคฆ์บารมีนะครับ เสือหล่อหลวงปู่หมุนเหลือ1ตัวนะครับมหาอำนาจดีนักแลครับรุ่นนี้ครับเสือหล่อหลวงปู่หมุนแบบนี้ครับพี่เอาไป150บาทเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่นะรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยนะครับพี่นะ ต่อมาเลยครับขุนแผนนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ รุ่นนี้ครับเมตตาบารมีนะครับ เหลือ1องค์สุดท้ายนะครับ เอาไป150 บาทเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ครับขุนแผนยอดขุนพลนะครับ ของหลวงปู่หมุนนะครับ ด้านหลังอักขระยัน5ครับ รุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะพี่นะ ต่อมาเลยครับตะกรุดหล่อครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับรุ่นรวยทันใจก็มีนะครับ รุ่นนี้ครับ ตะกรุดหลวงปู่หมุนรวยทันใจครับตะกรุดปอกกระสุนลูกปืนนะครับ รุ่นนี้ครับปอกกระสุนลูกปืนแบบนี้พี่สวยเลยครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่นะเอาไปดอกละ150 บาทพอครับเฉลี่ยให้เลยนะครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลขดอกนี้เลข188ด้วยครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานย้อนยุคนะพี่นะรุ่นนี้ครับสวยเลยพี่เอาไป150 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับ เหรียญมหาอำนาจนะครับ รุ่นนี้ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูณเนื้อทองแดงนะพี่นะวันนี้ผมมีโปรโมชั่นมาแบ่งปันกันด้วยครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญมหาอำนาจนะครับเนื้อทองแดงของหลวงพ่อวันนะเป็นรายการยอดนิยมนะครับด้านหลังสิงห์นะครับมหาอำนาจแบบนี้ครับเนื้อทองแดงปกติผมจะเปิดอยู่เหรียญละ250 บาทนะพี่นะ องค์นี้เหรียญแกะบล็อกสวยยอดนิยมด้วยนะครับแท้ดูง่ายครับเขาจะมีวงเดือนนะพี่นะล้อมรอบขอบเหรียญชัดเจนเลยนะครับรุ่นนี้ครับเอาไปเหรียญละนะครับ200 บาทพอครับรุ่นนี้ครับ เหรียญละ200 บาทเท่านั้นครับแล้วก็อัปปาก้าครับปกติจะเปิดอยู่300นะเอาไป250 บาทนะองค์นี้ครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะเนื้ออัปปาก้าครับองค์นี้ครับเหรียญมหาอำนาจนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปี58นะครับรุ่นนี้ครับรุ่นนิยมด้วยครับรุ่นนี้ครับมีประสบการณ์มากมายครับด้านหลังสิงก็เด่นทางด้านมหาอำนาจนะพี่นะรุ่นนี้ครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญไพลีพินาศนะครับ เหรียญไพลีพินาศนี่เป็นรายการยอดนิยมนะครับเนื้อทองแดงลงยาขาวไป250 บาทนะเหรียญนี้ครับ ทองแดงลงยาขาวนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญไพลีครับฝังตะกรุดชนวนด้วยครับรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับปี68นะรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนะครับพ่อปู่เสือกาฬสิทธิ์ฤาษีนะครับรุ่นนี้ครับ เป็นเหรียญรายการนะครับลงยาเครื่องทรงด้วยครับเครื่องทรงของหลวงปู่แบบนี้ของปู่ฤาษีแบบนี้พี่ มีเป็นรายการลงยาแบบนี้ครับต่อโค้ด9รอบครับสร้างแค่100เหรียญนะครับรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอแล้วก็เกจิชื่อดังนะครับรวมเสกหลายคณาจารย์เลยครับเอาไปองค์ละนะพี่นะ เอาไปองค์ละ400 บาทพอครับรุ่นนี้ครับเหรียญพ่อปู่เสือกาฬสิทธิ์ฤาษีปี 2568 ของหลวงพ่อเกาะนะครับรุ่นนี้ครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อเงินครับรุ่นเงินพันล้านนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับรุ่นนี้ครับ เนื้อทองเหลืองครับเหรียญหลวงพ่อเงินนั่งพานแบบนี้ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนปลุกเสกเดี่ยวครับออกในนามครับวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับเอาไปเหรียญละ150 บาทพอครับเนื้อทองเหลืองครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการชุดแบ่งปันครับคู่เหรียญหลวงพ่อพัดแบบเนี้ยพี่เหรียญหลวงพ่อพัดรุ่นเจริญพรกลางนะครับ รุ่นเนี้ยครับปี 2564 ครับทันตัวหลวงพ่อพัดท่านปลุกเสกครับเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับเนื้อปีกเครื่องบินเมตตามหานิยมแบบนี้ครับลงยาม่วงนะครับ องค์เนี้ยครับสวยเลยพี่เหรียญหลวงพ่อพัดนะพี่นะ เกจิชื่อดังครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับเอาไปคู่กันกับพระปิดตาครับพี่ คู่กันกับพระปิดตาครับปี65 100 ปีแบบนี้ครับ เอาไปคู่ละนะพี่นะ150 บาทพอครับเฉลี่ยให้เลยนะครับ2รายการนี้ครับทันหลวงพ่อพัดท่านปลุกเสกนะครับ ต่อมาเลยครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะครับเนื้อสัตตะก็มีครับรุ่นนี้ครับพี่ เนื้อสัตตะโลหะนะครับ เนื้อสัตตะโลหะครับหลวงพ่อสุพจน์เอาไป250 บาทพอครับเหรียญนี้ครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะครับเป็นเหรียญนะครับทรงไข่แบบนี้ครับปี59นะครับหลังยันนะพี่นะยอดขุนพล10 ทิศแบบนี้ครับ สวยเลยครับรุ่นนี้ครับ250 บาทเท่านั้นนะครับ โอเคนะพี่นะวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันพี่ครับเพียงเท่านี้นะครับพี่นะก็เหมือนเดิมนะครับชอบรายการไหนนะครับพี่นะแคปรูปนะครับรายการนั้นนะครับส่งมาให้ผมทางช่องทางไลน์ได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดนะครับไม่สะดวกในการแอดไลน์ครับสามารถโทรมาสอบถามได้ครับผ่านช่องทางครับที่ผมขึ้นเบอร์โทรนะครับไว้ให้ด้านบนหน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็นะครับ Facebook Fanpage ผมก็มีนะครับพี่นะสามารถ search ว่านะครับ New Dek Hor พระเครื่องครับก็เจอเลยนะพี่นะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ